แลงนี่เสนอเมนูแกงหวายจ้า แกงหวายเอามาแต่บ้านนั่นล่ะ ป้าติ๊กเพิ่นฝาก ลุงถาดฝากผักหวานป้าติ๊กฝากหวายสิแกงใส่กันเด้บัดนี้ เห็ดขอนนี่ซื้อเอา พากันไปขนท่อคำ ขนท่ออั่นใส่นาเขาเจ้าขุดลอกห้วยบัดนี้บ่มีทางน้ำลงก็เลย ให้รถแมคโครขุดทางน้ำไว้ให้แล้วเราก็ขนท่อไปใส่เอง เตรียมอุปกรณ์เลยบ่ได้เฮ็ดให้ท่านผู้ชมเบิ่งฟ้าวหลาย ย้านมันดึกย่าก็ไปขายของ เตรียมแกงหวายแซ่บๆนำกันจ้า แนวแกงใส่ของเฮาอีกอย่างหนึ่ง ปลาค่อจ้า ผักหวานลุงถาดเก็บให้ สดๆจากต้นอ่อนอัวรัวแกงใส่ผักติ้ว ผักติ้วเจ้าของอีตูเจ้าของ หม้อเดือดแล้วเอาปลาลงเลยจ้า ชุบ อย่าฝ่าวคนเดี๋ยวมันสิคาว ให้มันสุกซะก่อน ผักติ้วลงไปจ้า ปลาสุกก็ใส่ผักติ้วลงไป ตามด้วยผักหวานแล้วก็ผักอีตู ตามด้วยผักหวาน แล้วก็อีตู โอ้ยหอมจ้าเป็นตาแซ่บหลาย มามามาแซ่บๆนำกันพุ่นน่ะ โอ้ยแกงใส่ผักหวานอ่อนๆ เสร็จแล้วจ้าหัวมาก่อนเลย แซ่บๆฮ้อนๆโอ้ยหอม แซ่บๆ
อร่อยไหมครับพ่อ
อร่อยครับ สุดๆเลย แกงเห็ด
คนก็เป็นไง
แกงเห็ด
มันไม่อยากจะตอบลูก
ขอนดำ ใส่หวายใส่ปลาค่อใหญ่
ถ่ายดีๆลูกถ่ายให้เห็นอาหารด้วย
ชิ้นอาหาร จะสูง
อร่อยกินข้าวหมดกล่องแล้ว
อาหารนี่อาหาร
อร่อยมาก
เดี๋ยวคิดจะซูมดูใกล้ๆ
ยับ คือ
ดึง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  ดึงดึงดึง
เออแซ่บ
นะครับอร่อยไหมครับ
ครับ อร่อยมากครับ
อย่าทำให้มันเป็นสีอย่างนั้น
แกง หวายใส่เห็ดใส่ปลาคอใหญ่ แล้วก็ปิ้งเครื่องในไก่ก็มี
จะมันเป็นอะไรกัน
อร่อยมากค่ะ ผู้ชมลูกๆทุกคนกินข้าวเย็นด้วยกัน
มาเด้อครับเด้อผมใส่ก็ได้
ดึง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 
กินข้าว
กินข้าวกินข้าว โอ้ยพ่อ พ่อมันบ่ได้ไปแต้มหลายดอก สอบเดียวก่อน ภาษาอันมองมันดีๆแจ้ง
กินซะก่อน อีไผมาเปิดแฟลชให้แม่วะ ทอดเครื่องใน เครื่องในไก่ แกงเมื่อคืน เอามาอุ่นกินต่อ เมื่อคืนนี่กินฟ้าวๆมันดึก ฟ้าวมาสอนกีวีเหตุการณ์บ้านมันดึก ทางใดพอดีบ่ ทอดเครื่องในไหม
เออ แล้วเบิง เจ้าใส่รถมอเตอร์ไซค์เจ้าได้บ่ฮึคือจั่งใด
มอเตอร์ไซค์หยังเพิ่นจักรยาน
เจ้าไปเอาก่อนก็ได้ เอาไปเอามาสอบหนึ่งก่อน เดี๋ยวค่อยสิ
เฮ็ดข้าวเจ้าสันติ
ฮะ
เพิ่นสิเฮ็ดข้าวเจ้าติ
บ่ปูนพูดถึงปูน
โอ้
เลยบอกเพิ่นไปเอา
เอาเงินให้เพิ่นตัวเนาะ
เหรอ
จำลูก
จักจริง
ไม่ใช่ฟันคุดฟันซ้อน กินผักกินผักหวาน
เอาข้าวมั้ง
ชีวิตกินผักหวาน
ล่ะ เอาข้าวอยู่ไหม กินย้อนมาให้อิ่ม
มีก้างไหมลูก ไม่มีกินดู
ข้าวมันกิน
กินผักหวานอันนี้ดึงออกเออ